ไอ้ยมานี่เลยเพื่อนเร็วมานี่เร็วมามามาจุ๊บจุ๊บมามาเร็วเพื่อนมาโอ้ยรอเนี่ยนะว่าจะมาวันเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเร็วดิ เร็วว่าแสงอะไรหนูมาเรียกแต่เช้าเลยโอ้ยไม่เจอกันหลายตอนหลายชาติหลายเดือนหลายปีโอ้คิดถึงเมื่อไหร่จุ๊บจุ๊บคิดถึงอะไรแล้วเออมันได้อย่างงี้ดิคิดถึงหรือเปล่าคนดูคิดถึงเปล่าคิดถึงแหละแต่ไม่รู้จะใส่ตอนไหนไงเออใส่บ้างดิคนเขาคิดถึงหรือเปล่าเออรู้จ้าจ้าจ้าแล้วเรื่องอะไรที่นี่เนี่ยก็แบบว่าอาโนเนะอาโนเนะอาโนเนะอะไรไม่ต้องมาไม่ส่งมาจากญี่ปุ่นเลยบ้าพอก็นายรู้ป่าช่วงเนี้ยเราเนี่ยต้องการคำขอมากมายเพื่อนนะคำขอฮะคิดเป็นพระเจ้ามังกรเหรอเออไม่ใช่ไม่ใช่โดเรมอนด้วยจะบอกให้คิดจะขออะไรจะได้เลยฮะขอตั้งเลยดิเอาไปห้าบาทโอ้ขอบคุณมากนุ๊บโอ้โหข้าพูดเลยก็ไม่ได้ให้เอ้ยมันเอาเอาคืนมานะเว้ยเออเดี๋ยวคืนให้นะเออนั่นแหละช่วงนี้มีคนขอหมักมานะอืมนี่ก็ไม่ใช่ช่วงซานตาคลอสซะด้วยสิว่าแต่ทำไมคนขออย่างวะไม่รู้เหมือนกันฮะว่าแต่ทำไมเขามองอะเอ้ยพอหนูพอดูม เรียกเรียกใส่หมาเลยเฮ้ยเฮ้ยเขาเรียกเอาไปดิอ๋อก็ได้ก็ได้ก็ได้เอาดีครับผมคุณสวัสดีครับผมอ๋อสวัสดีอ๋อพอดีว่าฉันก็เป็นคนทั่วไปเป็นคนทั่วไปเนาะอ่าครับผมมีอะไรให้ผมช่วยหรือเปล่าครับอืมฉันขอร้องเธอได้ไหมอ่ะขอขอร้องขอขออะไรอ่ะช่วยข้อหน้านะเออก็ได้ได้อ้าโอเคเออต้องการผมพอดีว่าฉันมีตังค์หอเนี้ยฉันอยากจะอยากที่จะได้เอ่อได้อะไรอะอยากจะได้บ้านสักหลังหนึ่งอะบ้านสักหลังหนึ่งเหรอเอาไงนุ๊บอืมก็ได้นะงั้นเหรอโอเคได้ครับผมได้เลยเดี๋ยวผมช่วยได้เดี๋ยวโอเคอานุ๊บอะไรเดฟข่าวเป็นโดเรมอนไม่ใช่เหรอโดเรมอนอะไรวะเออขอของได้ปะฮะมันไม่ใช่โดเรมอนนะเว้ยที่ขอของพิเศษได้อะต้องต้องการอะไรอ่ะอ่าขอขวานแล้วก็ขอที่ขุดอ้าวโอเคโอเคโอเคอ่าไปไปโอ้ขอบคุณมากนุ๊บแล้วเราก็ให้เลยไงโถเอ้ย <laughs> ขอบคุณมากนุ๊บโอ้ยทำมีสิ่งนี้แล้วก็แล้วก็ทำให้สบายดิแหมเอาละทีนี้ต้นไม้น่าจะพอไหมน่าจะพอแหละก็คงเอา sapling มาแล้วก็เอามาปลูกเยอะๆฮะก็สแปมปลูกเลยทีนี้แหละแล้วก็ปลูกได้แบบไม่จำกัดแล้วอะไรไอ้คาปิบาร่าเดี๋ยวก็จับแดกเลย <laughs> มันไส้มันเขี้ยวเอาละทีนี้ก็ปลูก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 ไปปลูกไปขอแบบบ้านไม่ต้องใหญ่มากนะได้ครับผมเดี๋ยวผมจัดให้โอ้โหทีนี้เดี๋ยวปลูกเลยกลายเป็นสดสัตว์แน่นอนจังหวะเนี้ยไม่เอาจริงเหรอเออเรื่องรุ่นนี้ไม่พูดเล่นรุ่นนี้เอาจริงเอาละนี่เลยเก็บมาปลูกเก็บมาแล้วก็ปลูกแล้วก็ปลูกนี่แหละวัฏจักรการ reuse อืมปลูกเข้าไปโอ้โห โตเร็วมากอืมนี่แน่โหโอ้โหโตอย่างเร็วขอแบบต้นใหญ่ๆได้ไหมอ่ะจะได้แบบ <laughs> เดียวเงี้ยเออบางทีเราก็รักโลมาไปนะขนมอะไรครับผมไม่ต้องเลยเดี๋ยวผมทำให้แบบเบิ่มเบิ่มนี่ต้นไม้ใหญ่อุ้ยต้นไม้ใหญ่นี่เนี่ยสวยตัดให้แบบ <laughs> เดี๋ยวจะให้แบบเบิ่มเบิ่มเลยเอาละโอเคผมคิดว่าน่าจะประมาณนี้ถือว่าได้ช่วยอ่าปลูกต้นไม้ช่วยลดโลกร้อนเนี่ยบางทีมันก็เยอะไปนะ <laughs> เออเยอะไปจริงแหละเพื่อนนะเออไม่ต้องกลัวนะโอเค ว่ามันจะเยอะไปไหนโอ้ยป่าลงดิบขุดเลยตัดเลยขุดเลยตัดเลยตัดเลยโอ้โหต้นไม้ใหญ่เยอะมากร่วงซะโอ้โห โคตรฟรินเอาล่ะพอเพื่อนไม่ต้องปลูกต่อเพื่อนพอแล้วอ๋อเหรอเหรอโอเคโอเคอ่ารีบพอกันนะเออโอเคมาเรามาสร้างให้คุณลุงดีกว่านะอันดับแรกเลยขอกล่องครับแล้วก็เอานี้ได้พอเอาล่ะทีนี้เรามาวางตรงนี้ก่อนแล้วก็สร้างหลังคาหรือตรงนี้โอเคเท่าไหร่ท่านในวางอืม อืมโอเคหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามแล้วก็หนึ่งสองสามพอไหมเนี่ยพอพออยู่โอเค ทีนี้แหละผมก็จะจะสร้างแบบว่าแบบว่าตามสไตล์ของผมนะเออแต่พอไปนะไม่น่าพอ โอเค <laughs> ทำใหม่เลยไม่น่าพอเอาละโอเคฮึบหนึ่งสองสามหนึ่งสองแล้วก็หนึ่งสองสามทำไรพ่อหนุ่มโครงบ้านไงครับโครงบ้านโอเคโครงมาปึ๊บปึ๊บ อาจจะไม่ค่อยเหมือนค่าไหร่แต่ก็น่าจะสวยแล้วมั้งเอาละทีนี้ก็ทำการขุดดินเอาเป็นแบบว่าเป็นพื้นไม้ตรงนี้อ่าเพิ่มความสวย ไม่ต้องเยอะมากนะลุงเนาะก็ก็ได้นะ ลุงไม่เรื่องมากลุงไปทำให้เองเออไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไม่มาเยอะนะให้แบบเยอะๆเลยคิดตังค์เพิ่มไหมอ่ะไม่รู้อ่ะเฮ้ยคิดตังค์เพิ่มเดี๋ยวโดนนะ <laughs> ตัวอะไรนู้ไม่รู้ไม่รู้โอเคทีนี้ประตูดอแหมก็ <laughs> ดรอฮึบนี่แน่วางไปเลยแล้วก็ทีนี้ก็เอาปึ๊บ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  ฮึบปึ๊บโอเคอึบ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 อืม ทีนี้ก็เอาละสิ่งเพิ่มเลยนี่เยอะไปไปแล้วเหมือนไหมฮะไม่เยอะนะลุงนะผมว่ามันก็ปกติปกตินะปกติละเออปกตินะฮึบโอเคทีนี้อืมเอาให้ต่อดีกว่าอาจจะเอาปิดหมดก็ได้นะเอ๊บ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 โอ้ยแย่ละ <laughs> แย่ละเออโอเคเห็นไม่ขุดได้ว่าโถ่เอ้ยขวานมันขุดทีเดียวหายหมดเลยเดี๋ยวบ้านหายเออบ้านหายซวยนะเอออย่าทำนะลุงขอแล้วผมไม่ทำหรอกครับขุดทีเดียวว่าบ้านน่าจะไปเลยอะ <laughs> โอเคค่อยๆวางต้องอึบอึบอึบ เห็นได้โคนแล้วหลังคาด้วยว่า หลังคา คือขี้เกียจแล้วอะเอาง่ายๆกันเอออย่างนี้ก็ได้ขอให้ลุงเยอะกับพอนะขอบคุณครับลุงที่เข้าใจผมอ่าผมก็จะต้องทำเดี๋ยวไม่ใช่สเต็ปแบบนี้โอเคปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อยแล้วล่ะทีนี้ขึ้นเลยทีนี้ก็กบด้วยนี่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 โห เฮ้ยหลังคาแบบไม่ครับ <laughs> นี่ก็ไม่ครับนุ๊บนะเอ๊บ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 โอ้โหขาดหนึ่งพอดีเลยทำยังกับอืมไม่ไม่รู้คาดเดาไม่ได้ เอาละคืบขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเอ๊บเรียบร้อย แล้วมาเขารู้ครับผมเดี๋ยวผมขอเพิ่มสีสันเข้าไปหน่อย สีสันเลยใช่ครับผมเออ สีสันโอเคแล้วก็อืมเดี๋ยวมีอะไรนะรู้สึกมันขาดเนี่ยไปอ่ะช่างเถอะ นิดหน่อย ได้ได้อยู่ โอเคทีนี้ก็ขุดตรงนี้แล้วขุดรูออกมาแล้วก็เออรูออกมาอย่างหมายความว่าไงอะก็อย่างงี้ลุงเขือบปึ๊บโอ้โหเป็นไง เหมือนบ้านจะมีอะไรแต่เป็นรู เป็นรูเออไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้มั้งขนาดนั้นเลยลุงนะเออใช่ลืมด้วยลืมลืมเลยถ้าบ้านเราไม่มีกระจกเราก็ต้องทำรั้วใช่ไหมอ่าใช่ครับผมใช่ครับผมเอออึ๊บนี่แน่ร้อยเอาสักอันหนึ่งน่าจะโอเคพอดีเป๊ะๆเลย แล้วก็วางแล้วก็วางแล้วก็วางเรียบร้อยทีนี้ ได้บ้านผมโอ้โหบ้านอะไรไม่รู้แต่ก็ขอบคุณมากนะพอหนุ่มนะโอ้ยเอานี่ไปลุงให้พิเศษนะขอบคุณครับลุงอ๋อนี่นะโอ้ขอบคุณครับผมโอ้ยสองทองกับหนึ่งเอ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยมันคืออะไรอ่ะมันคือเกตอะไรก็ไม่รู้ไปเจอมาโอ้ยเฮ้ยนูบว่าอะไรในช่วงไงโอ้ยนี่มันนี่มันอะไรนี่มันมันคือเกตกินอะไรอ่ะ เกตขนมปัง บ้าคุณใหญ่แล้วแบบเท่าหัวเกตขนมปังบ้าบอไม่รู้ว่าเก็บไว้ก่อนเผื่อของมันโชคได้เงี้ยเหรอโอเคเอาล่ะงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเดี๋ยวอะไรอ่ะโอ้ยมานี่เลยมานี่เลยเอาไปไหนไปไหนมานี่มานี่เลยอะไรนุ๊บ <laughs> อะไรอ๋อสวัสดีครับผมอ๋อสวัสดีสวัสดีทำอะไรนั่งนี้เนี่ยนี่ลองไปขอดิเขามีคำขอให้คำนายนะคำขอโอ้ยเอ๊ะจมูกโด่งนี่ใครเอ้ยเอ้ยไปเลยเอาดิครับผมอ๋อสวัสดีสวัสดีฉันเป็นชาวนานะเขาจะไม่คำขอนะคำขอเลยให้ผมไปจำเอ่อ กำจัดเอ่อหนอนแมลงหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่พอดีว่าอีกไม่นานจะเข้าหน้าหนาวใช่ไหมล่ะใช่ครับผมหน้าหนาวนี้จะจะเก็บข้าวอีกเยอะจังเลยช่วยหน่อยปะคือก็เก็บปกติเนี่ยแต่ว่ามันปลูกนานอ่ะเพราะงั้นเพื่อนช่วยด้วยช่วยด้วยอะไรอ่าก็ได้ก็ได้โอ้โห อะไรนะมันขอเรื่องอะไรอะไรอย่างงี้เออทำเองก็ได้นี่มันก็เนี่ยโอ้ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยข้าวโตโคตรไวเนี่ยแหละเพื่อนคำของนาย ภารกิจจะเสร็จแล้วขึ้นสองเท่าสองเท่าโอ้วางทีก็โอ้โหเสร็จแล้ว เฮ้ยโอ้โหพลังของผู้เป็นเจ้านั่นเลยไม่อ่ะมันคือพลังของถ้าผมทำคำขอใช่ไหมนุ๊บมั้ง ไม่ต้องมามั้งเลย อะไรต้องมามามั้งเลยพอเลยพอเลยเอาละทีนี้ก็อืมปลูก เอาละเอ้ยขอแบบบึ้มบึ้มเอ้ยเอ้ย เออพอแล้วมั้งโอ้โหเยอะมากเนี่ยโอ้โหโอเคเริ่มไม่โตอ่ะน่าจะพอนะโอ้มันก็ควรพอแหละโตโคตรเยอะเลยอ่า โอเคเดี๋ยวผมทำกล่องให้แล้วกันนะพอดีว่าไม้เหลือเยอะโอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากเนี่ยอ่าครับผมครับ เอาล่ะฉันจะให้สิ่งนี้กับเธอนะให้อะไรผมอ่ะคือคือคำขอทุกอย่างมีราคาเนาะเออนี่แหละเพื่อนสุดยอดเพื่อนของฉันโอ้สุดยอดเลยอ่ะรับนี่ไปอ่านี่อะอะไรอ่ะปลาทองฮะมองมองหน้า ว้าวปลาทองนี่สามารถตบทีเดียวคนตายเลยนะโอ้ยเราเป็นเพื่อนไม่ใช่เพื่อนนะเราคงไม่ตบกันใช่ไหมเพื่อนนะใช่ไหมใช่ไหมหนูใช่อะไรเฮ้ยไปต่อไปต่อมีอีกเหรอเออมีแต่คำว่านะเพื่อนนะวันนั้นเหรอทำไมอ่ะมีคำขอคนรวยอยู่ปะไปดีกว่าเพื่อนนะจะไปจริงๆเหรอแล้วก็มาจริงด้วยไงโอ้โห สวัสดีครับผมอ๋อสวัสดีสวัสดีครับผมคนรวยเฮ้ยเขามาคนอย่างคุณมาขอมเลยเฮ้ยคนขอมันจะเป็นต้องเป็นคนรวยคนจนนะเพื่อนนะขอไปเลยเอ่อโอเคต้องการให้ผมช่วยอะไรครับผมอืมฉันน่ะหลงไหลมาๆเลยคือหลงไหลผมอ่ะเฮ้ยผมผมก็หล่อนะเออไม่ใช่นายอ่ะอ๋อโถเฮ้ยหลงตัวเองกิโมไว้ ต่อยเลยอ๋อขอโทษพี่ <laughs> โอเคแล้วคืออะไรฉันต้องการให้นายผลิตเจ้านี่เป็นจำนวนมากๆคือยังไงอ่ะจำนวนมากยังไงอ่ะแต่ข่าวว่าถ้าให้คำขอแล้วน่าจะให้สิ่งของใช่ไหมใช่เอาล่ะถ้าคุณเป็นผมจะปาทองตบหน้าคุณดูใช่ไหมฉันไม่ผิดเธอนะเอาล่ะอืม ถ้านายสามารถผลิตนี้ได้มาจนมากแล้วก็ฉันจะแบ่งให้ครึ่งหนึ่งเลยนะครึ่งหนึ่งเลยเหรอนุ๊บอ่ะอะไรตัวไม่ใช่โดเรมอนนะเว้ยโดเรมอนขอหน่อยของหน่อยอ๋อก็ได้ก็ได้แล้วเราเรียกขอไปไงอ่ะขอเป็นที่ขุดแล้วได้ของเยอะเลยอ๋อมันได้อย่างนี้ดิโถเอ้ยอ่ะเอานี่ไปขอมึงครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมของมันเอ่อเนี่ยวัดขุดได้แค่สิบครั้งเออก็สมควรนี่โดเรมอนขอได้แค่นี้แหละนะเอองั้นก็ฝากเลยครับผมอยู่ข้างบนครับผมได้เลยให้มันได้โอ้โดเรนี่มันโดเรนูมดีกว่าโดเรโนมมาแล้วจ้าพอเลยอ๋อทีนี้สิบอันจะพอเนี่ยโอ้ โอ้โอ้พอว่าเหลืออีกตั้งห้าครั้งเอาไปขุดเพชรดีไหมเนี่ยทีนี้ได้เพชรมาโอ้ยมันเพชรมันคือสายลุงโอ้ยเอาล่ะถ้าแบ่งครึ่งนึงแล้วก็ เอาครับผมครับท่านมาแล้วครับท่านอ๋อมาเลยกันแล้วโอ้ยสุดยอดเลยฮะสุดยอดเลยครับผมเอาล่ะครึ่งหนึ่งใช่ไหมใช่ครึ่งหนึ่งเอ่อโอเคงั้นเราไปครึ่งหนึ่ง ขอมานี่พอโอเคโอ้ สายลุงจ๋าขอบคุณมาหานะเห็นไหมเพื่อนไหมทำได้ได้ดีทำช่วยชั่วสนนายเพื่อนทำไมอ่ะทำดีแต่แต่ชั่วทำไมอะนุ๊บ เอาไม่รู้พูดเฉยๆเอาอย่างนี้สิพี่มาขอที่ก็ดีเนี่ยใช่ไหมเดลมอน <laughs> ตัวเรนุ๊บโอ้ยมันได้อย่างงี้ดิแต่เว้ยบอกเลยไป